สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ตรงกับวันหยังน้อ วันพุธเนาะ วันที่ 2 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้หวยเลขก็ออกไปแล้วเนาะ แต่ดาวก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้า เห็นกับคนซื้อหลายอยู่ มื้อนี้ก็มารับจ้าง รับจ้าง นี่ ถางหญ้าเด้อจ้า เพราะว่าแหนมก็เตรียมงานมา 3 มื้อ ได้กำไรอยู่ 200 กว่าบาทเด้อจ้า ขายได้ 2,000 เนาะ เฮาก็เดี๋ยวเฮาเฮ็ดส่งอาทิตย์ละเทื่อก็พอเนาะ เฮาก็สิมารับจ้างถางหญ้าเด้อจ้า นี่เหมาเบิดเลย 300 บาทเด้อจ้า ด้านหลัง นี่ด้านหลังหอพักเด้อจ้า นี่อุปกรณ์ของเฮาก็มีตัง มีแยกถังขยะเด้อจ้า พวกเศษเหล็ก พวกเศษกระเบื้อง อันนี้เฮาแยก อันนี้ก็เป็นขี้ดิน ทางนี้เป็นขี้ดินอยู่คลองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหญ้า เฮาก็สิเอาไปใส่อันต้นไม้ ต้นบักกล้วยนะคะเนาะ จ้ะ แล้วก็ถุงมือเด้อจ้า เพื่อนๆ นี่ใส่ถุงมือ ในการถอนหญ้า หญ้านี่อาจจะเป็นหญ้าไม้ยาลมไม้ยาลาบก็ได้เนาะ อันนี้คือบักจก บักจกเฮาก็ต้องเอากระชับมือหน่อยๆ นึงเนาะ แล้วเฮาก็สิหาตัวกิ้งกือเด้อจ้ะ เอาไปปล่อยนำ กิ้งกือตัวน้อยๆ มันเยอะอยู่ช่วงนี้ก็ได้ นี่จ้ะ ไม้กวาดทางบักพร้าว คุณเต้าเด้อจ้า เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ นี่ค่ะ หญ้ามันเป็นเครือกะพอออกได้อยู่ ก็ง่ายอยู่ค่ะ มันบ่ชื้นบ่แฉะ เอา เดี๋ยวจั่งใดเฮาจบคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสะอาดแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องเอาบักจกหนักปานใด มันหนักเด้อค่ะ เฮาก็ทุ่นแรงเฮาหน่อยนึง เอา คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราขอทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะเนาะ แล้วอาจสิมื้อสองมื้ออาจสิเสร็จนะคะเนาะ จ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาชม สวัสดีจ้า